เนี่ย
มือไปซ้ายป่าบ่
ของน้ำ
แว่นประตูแล้วแล้วไม่แล้วประตูอะ
ขาม ขามให้เจ็บ
มะขามให้เซนมะขามใหญ่เอเซน
ขามยังไม่เจ็บ
ที่แล้วเบิ่งคอยซิมเบิ่งดู
กินโลด พอกินจะค่อยยัง
เออไปให้ป้าชิม
แซ่บไปหมดมาก็แซ่บ
หอนทอง ที่เราบ่ไข่นะ
ยกไปให้ป้าชิมเลย
มันเด้เกิน
หาไข่
มันเก่าโทษโทษก็งองนี่แหละ
แค่น้ำมันลงไม้เฮาเฮิงเฮิงยังกินเท่านึง
คนทำไมก็แซ่บ
เพื่อส่งมานี่
น้ำไม้ไผ่สุ่งอิ่มสุ่งมันออลา ของคุณแม่ ของคุณแม่นกแต่คุณแม่สาครสั่ง
อืม
มะขามแช่อิ่ม
เออหน่อไม้ต้มก็ได้อยู่เลยป้าเอาอยู่บ่
กัปตันบิ๊กพายักษ์ศรี
หืม
หน่อไม้ต้ม
พนม
พอได้ได้มันละลายอ่ะ
ก็ได้อยู่ ฮะ
มันหลายอันนี้ไม่มีวัดอ่ะนะ
กินเบิ่ง
แต่
ร้อน
ผู้ไทยบ้านคอยนะคะเราออมใส่ผักสะแงะไม่ได้ใส่ผักสะแงะ
อืม อ๋อแกบอกอยู่ไปสั่งมะขามมาให้
เออนี่แหละแซ่บมะขาม
ว้าย สม
เอามือที่มะขามอยู่ในห้องน้ำ
ขามยัง
มะขามยักษ์
อืม เมดากินมะขามอยู่มื้อแรง ตอนจะเข้าห้องน้ำได้มื้อแรง
ไม่กินหลายกินแล้วนะ
บริออกแห้งอะไรมันกิน
อืม
<laughs> มือ มันขาดขามัน
ว่ายัง
มาขับรถไถเมื่อคืนนะจะมันไปนั่งไปเลือผิดขา
อืม
สงสัย
กำเนี่ยมันยืดเลย
กำน้ำมันเนี่ย
มันไปขับยังรถไถ
กะกะกะ
มันไปไถหญ้ายัง
พอเฮ็ดสนามแข่งรถในน้ำมนต์เลย
อืม
อืม
ไปทางรถใหม่เนาะ
สนามแข่งรถเท่าน้ำมนต์
อืม
ตัวพ่อเขายังว่าอ้าว
ขี่อ้อม ขี่อ้อมนะ
บ้ามืดคือไทยอันนี้ว่าเอ็ดอันมองมาบินทุ่งบ่คอยคือ
เสาร์อาทิตย์แล้วมันที่
มันห้องแล้วห้องขับรถ
เออ
พอว่าพอมันว่าให้ลูกคนหาขับรถ
อืมบ่ออกถนนเนี่ย
เออ
งั้นหมูเป็นพี่เลี้ยง
เออบ่กล้าขึ้นเนี่ย
แต่เออแต่ไม่เฮอออกถนน
อืมก็บ่กล้าขึ้น
หาขับกระบะนี่แหละว่าถามว่า
อืม ก็เลยไปเอ็ดมอง
แล้วเสาร์ที่มันประสายผ้าไปพุ่นบ่
ฮะ
มันก็ไล่มาบอกกัน
เออ เราบอกเขาอยู่
ล่ะ อืม
ก็ไปเสายังมาแรงแหละ
มะขามดองเหรอของใคร
อืมนี่มาซิมเบิง
ขอคุณแม่นก แต่คุณแม่สาครสั่ง
เอาแค่ขายมะขามดองด้วยเหรอ
แมน
ไปดองใส่น้ำยาดองบ่ใส่ต้มเกลือ
ดองดองเค้กดองหวาน
ของหวาน
น้องหวาน
อืมไม่เปรี้ยว
น้อง
เค้กบ่เป็น
อะไร
น้องหวานก็ไม่เท่าไหร่น้องหวาน
เค้กบ่เป็นนั่น
เดี๋ยวย่าไม่ถ่ายให้
หาถามคือ
ยากที่
ทำไมทำหน้าอ่อนโหยโรยแรงขนาดนั้น
สามคลิปไม่น่าเชื่อแต่ปกติวันละสิบสองคลิป
อ่า ฮะ
หึทำไมอ่อนโหยโรยแรงทำหน้าอย่างนั้น
มือก็ก็
อะไรเนี่ยป้าย่าชี้ได้กี่คลิปนะ
สามเหรอ
ไม่ใส่ไหม ว่าทำไมไม่ถ่ายอันนี้เราอะ
เครื่องอื่นไง
อืมเครื่องอื่นมานะเดี๋ยว
ยังไลฟ์เครื่องเครื่องพังไปแล้ว
บอไม่ได้หลายเครื่อง
เออ
อะไร
ไอเดียอะไรของเขาเนี่ย
คือโทษโทษหาแต่อยู่แล้วก็ไปเยี่ยมบ่
อืม
โทษหาแต่อยู่คือ บ่ไปกันเลยหรอมั้ง
มันเป็นวันเยี่ยมญาติ
วันทหารนะ
เออความจริงอะเขาต้องฝึกสามเดือนก่อนค่อยเยี่ยมเนาะ
ไม่ต้องชื่อชื่อยังไปเยี่ยมญาติ
อยากไป
นี่เยี่ยมก่อน
อยากไป
คือของอ้อมกินแหละ
ค่อยฝึก
ตามยุคตามสมัย
ไปเมษาน่ะ
เนาะ
ปรับ อืม ปรับให้เข้ากับสถานการณ์ปรับให้เข้ากับโลกโซเชียล
แต่ก่อนน่ะโทรบ่ได้เด้
สามเดือนขึ้นไปเนาะถึง
อะไรเหรอ
หมายถึงว่าทหารใหม่นะ
จะให้ญาติเยี่ยม
ปกติเมื่อก่อนสามเดือนใช่ไหม
อ๋อ
พวกผมเดือนหนึ่ง
ไม่โทรวิดีโอคอลก็โทรโทรศัพท์บอก
ฮะญาติเดียวได้บ่
แต่นี้เขาเปลี่ยน
เออคนละมีเขาไม่ได้ซื้อ
ทุกวันนี้เขาเล่นโทรศัพท์ได้
อ่า
แทน คนละตัง
ของผมพกพกโทรศัพท์ก็ไม่ได้พกเงินก็ไม่ได้พก
อืม
ก็ยังว่าเห็นภาษาทำคลิปถ่ายวิดีโอคอลอยู่
ลูกโทรมา
ทันสมัย
คิดได้ไงเนาะ ทำคลิปเลยหัวเร็วจริงๆหัวดีแล้วเนี่ย
ลูกค่อยวิดีโอคอลไม่ค่อยถ่าย <laughs> ของค่อยก็มีคอแต่ไม่ค่อยถ่าย
บอก
อืม
สวัสดีค่ะมาเด้อกินข้าวแลงกับป้า
ถ้าไม่อยากคอเพราะกลัวเราถ่ายนี่แหละ ที่ค่อยใช้มือเพราะว่า มันมีส่วนของข้าวที่แบบแข็งๆอยู่เขาก็เลยใช้มือ
มัน
กินที่มันนิ่ม
มันเหนียวมันข้าวเหนียวเลยล่ะป้าเอ้ยแต่บอกข้าวเหนียวเลยล่ะ ข้าวใหม่ แต่หอมนะหอม
มาค่ะกินข้าวด้วยกันเด้อ
ข้าวใหม่มะลิ
แม่ดากินอิ่มแล้วไม่รอป้าเลยเพราะว่าไม่
ๆข้าวใหม่แล้วบ่เนี่ย
แม้นข้าวใหม่เลยล่ะนี่นะ
ได้อ่าน ไม่ได้อ่านไลน์นะคะคุณอาทยุ
ข้าวเจ้าใหม่
ผสมใส่เขาเขาเก่าอ่ะ
ข้าวเจ้าไม่สีมาสองกระสอบปลาก็เลยหุงเบิ่งว่าโอ้ยหนุ่ม
ผสมเขาเก่าใส่บ่ครับ
หอม
แต่ไม่มีก้นหม้อใช่ไหมเนี่ย มันก็เลยแบบเหลืองๆมันก็แข็งๆหน่อย
แม่นข้าวก้นหม้อ
ข้าวก้นหม้อ
แต่ค่อยน่ะชอบกินนะข้าวก้นหม้อนะมันหอม ไม่ไหม้
เมื่อใหม่นั้นมันแข็งอะไรมันก็ใหม่เลย
มันแฮมแฮม
เจ้าก็ได้ ถ้ามันนี่มันก็จะกินนะเขาก้นหม้อขันบานเขาก้นหม้อไปคอยให้หมักได้พอ
เอาคนไหนหุงข้าวน่ะค่อย
โอ้ย
กันแข็ง
มากินได้ค่อยมากินข้าวก้นหม้อมันไม่
เขาก้นหม้อมันก็กินอยู่แต่ถ้ามันแข็งแบบนี้น่ะมันก็จะกินแสบสบก็ยังเขาจีนะ
แน่น
อืมแม่นข้าวจีอันนั้นบอกข้าวเรา
เจ้าก็ได้
แสดงว่ามันเบิดบอกมันคือได้อันนั้น
แซ่ไม่ข้าวนะไม่ต้องแซ่ ข้าวข้าวเย็นหลายอยู่บอกเลย เราหุ่นข้าวเย็นให้มันกินให้มันเบิดก่อนตอนเช้า แล้วค่อยแซ่
ตอนเช้าเจ้าก็หุงข้าวเอาตอนเที่ยงเจ้าก็แช่ข้าวนึ่งเอา
นะ
สิบเอ็ดโมงก็มาแช่ข้าว แม่ก็นึ่ง
โอ้ยเมื่อเช้านี่ค่อยอุ่นเต็มโมยข้าวเย็นนะเพราะแต่ข้าวเย็นได้อุ่นเมื่อเช้านี่นะเออ
พี่ เต็มหม้อเลยนะ
โอ้
คำนึงเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้เพื่อกินเด้
เจ้า
พี่ต้อยอะ
เขาไม่ยาชั่วโมงเดียวกันหนึ่งแล้ว
พ่อละ
เพราะว่าเป็นข้าวใหม่ใช่ไหมข้าวนี่ ตอนสิบเอ็ดโมงเข้ามาเข้ามาแช่ข้าวตอนเช้าก็หุงข้าวกินเอา
แม่น
สิบเอ็ดโมงก็ค่อยมาแช่ข้าวเหนียวแล้วก็นึ่งข้าวตอนเที่ยง
แซ่ข้าว ตอนเที่ยงแล้วกันแล้วเนาะ
อืม เย็นก็ค่อยอุ่นหน่อยๆก็ได้แล้ว
อืม
เรามีอยู่แค่นี้กับปริมาณกินได้อยู่
อืม พันห้าร้อยคน
อืม
อ้าวเสือกับปูไม่กินข้าวบ่
เขากินแล้วเขาพาได้เอส ทำ
ลูกสาวเขาเปิดประตูหน้าต่างย่อมันรถ รถตึ่มตึ่มก็เลยสควาย
กระโดดเสือ
อืม น้ำมันต์ก็ย่อพันน้ำมันต์ละ
บ่ เออกินกินข้าวหลายนะ แต่กี้ว่าเราได้พามันไปหาหมอแล้วมันเลยกินข้าวหลายสิ เมื่อคืนเนี่ยเอาไปเฮอสองต้นแล้วก็เอาโหอาหารผสมมันก็กินจนหมดเออในนี้ไหม
ต้องใส่น้ำต้มน้ำต้มเอาไก่แล้วไม่หมดนะ เพราะอาหารมันไม่หมด
อืม มันกินหันละมันเอาไก่
มกทำไมมันก็เสียดาย แต่ว่าเรามาดูกันเย็นนี้ฝนตกหรือเปล่า
บ่ตก ตกมื้อเช้าพุ่นน่ะ
มันเจ้าเหรอ
ยามเช้ามันละมาบ่
พายุมันยังใดอยู่บ่
เวลาเดิม
ไม่รู้จักมือ
ละ พายุมันยังใดอยู่บ่
จักแล้ว
มันเบิดผลเลย
โทรหาแม่แล้วบ่ จะรับปลาร้าหรือยัง
ช่วงเวลาไปเฮอบ่
อืม ฉันทาทามันเนาะฉันทาคุยอย่าคุยกับเมียเนาะ ไม่เอากับปลาร้าอ้างอะปลาร้าไปอ้างแล้วก่อนเนาะ
คุยได้บางเย็น
อืม
คุยแล้วมึงเห็นมันบ่
เนาะ
เออ
มันยังบ่ฮอดเรือนขายของ
โอ้มันมันเอาเอามาขายของตลาดบ่
ตลาดนัด
เออ
ถ้ากินกินมันทำไมมันมกหนึ่งบ่ค่อย
คุณแม่สุสาน่าแม่ดา อ่านอ่านด้วยอ่านอยู่ค่ะแม่สุสาน่า คุณขวัญสู้ๆนะจ๊ะคุณอะไรนะคุณอัธยุทธคุณภาษาอังกฤษ คุณภาษาอังกฤษแม่สุสาน่าบอกป้าแตนด้วย โอนตังค่าปลาร้าไปแล้ว ไม่ไม่ลองไม่ลงมาอ่านไลน์เลย เออ ป้าแตนแม่สุสนะโอนตังละเด้อค่าปลาร้า
จ้า ขอบคุณค่ะแม่สุซาน่า
นาย นาย สาวนี
อันนี้กินหมกหน่อไม้หมดห่อห่อหนึ่งแล้ว
จ้า
หมกนี่หมดคนเดียวค่อยเลยกินคนเดียวเลยเนี่ย
ขอบคุณนะคะแม่สุสนาเออ คุณมณีรัตน์สวัสดีจ้าแม่ทำอะไรกินกับ กินกันจ้าเย็นนี้นะคะ ก็กินหมกหน่อไม้มาจากกกอกนะคะ
จะกกอกหลายวันแล้ว
คุณสำอางเมื่อวานนี
มาเมื่อวาน
้
ฮะ
เมื่อ
มาเมื่อวาน
เมื่อวานเนี่ยบอก
วาน
แมน มาเมื่อวานนี่แหละ
มากับพงสุดาบอก
เอามา มากับค่อยนี่ละ ข้าวมกตอนเช้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ซูซาน่าเสาวมณีบอก
มันจะเหลือเขาตำใบยะนางใส่ด้วยมั้ง
เสืออ่านดูสิ
เออกับกับมกเสื้อผักสะแงะบ้านเฮา
ป้าอ่านไม่ถูกเลย
อืม
ตามใส่ใบยะนางอะนะก็ทำมันนั่นละบ้านเฮา
อร่อยมากเลย
อันไหนนะ
เป็นไง
เนี่ยอ่านดูสิไม่ใช่แม่ซูซาน่าแม่เสาวนีบอกนี่
เดี๋ยวจะลองกินมะขามดูก่อนสักข้อหนึ่ง
ได้
หืม
ดูนี่เนี่ย
อ๋อไม่ใช่ไม่สุสนะไม่สาวนี
อืม บาย
เออนั่นแล้วค่อยจะมีอ่านเห็นอ่านไม่ได้ค่อยมีอ่าน
ป้าก็เริ่มอ่านผิดเริ่มอ่านชื่อแล้ววันนี้
อ่า
ลวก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 
ป้าเรากินที่มะขามนี่
กินแต่ข้อนึงกันนะ
เออกินกินแซ่บแซ่บอยู่
หืม
แซ่บอยู่
เลาะลงข้อหรือเปล่าเราเนี่ย
อืม
ไม่ได้เขาน้ำเรียไปเขาเขาน้ำเจ้าบ่
กระซิบเด้
แต่ถ้าถ้าถ้าเขาใส่ถ้าใส่หัวเชื้อหมักมันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ถ้าต้มแบบต้มเกลือเขาชอบอยู่
เดี๋ยวดูก่อนนะ อ่านผิดตลอดเหรอคะ <laughs> อ่านผิดตลอด ขอโทษค่ะ คุณคุณเพียง
อย่าใส่หัวมันเนาะ
ไม่ได้อ่านผิดแม่ซูซาน่านะ
มันอยู่หวานๆนะ กินอยู่หวานๆซื้อหัวเสือเสือ
ไม่ใช่
พ่อเหรอ
ซูซานน่า
ก็กินไม่ได้ นะ
สาวนี
พอจะไม่ได้
จ้า
กินน้ำเปล่านะน้ำเปล่า
คุณ
เราจะไปกินหรือเปล่าเนี่ย กินอีกไหม
ป้าดาเราไปกินอยู่บ่
อืมไม่กินค่ะ
ตู้เย็นไหมเนาะตู้เย็นไว้
อืม ไปที่เบนเลยค่ะ
อร่อยอยู่
อร่อยค่ะ